หลังจากที่ผมดำเจอกระดูกวัวกระดูกควายใต้กอไผ่ต้นนี้นะครับ ผมก็หยุดดำไปเป็นปี วันนี้จะมาสำรวจกันใหม่ ก็พกความกล้ามาเกือบ 100% นะครับ แต่พอมาถึงก็เหลือแค่ 50 ตัดเรื่องผีเรื่องสางออกจากหัวแล้วก็ดำได้เลย มันก็ตัดไม่ได้หรอกครับ <laughs> เรื่องผีเรื่องสางอะมันก็คิดอยู่ในหัวตลอดนะครับ แล้วก็มาเจอนี่ครับไปแต่ปลาเล็กปลาน้อย ตรงนี้เป็นน้ำชั้นแรก ดำระหว่างกลางกอไผ่เนาะน้ำตรงนี้ลึกประมาณถึง 7-8 เมตรนะครับ ดำแค่กลางกอไผ่ตรงนี้ก็จะเริ่มดำลึกสุดแล้วเนาะแล้วก็ลงไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ ลงไปที่ 7-8 เมตร คือว่าใต้ต้นเลยครับนี่ครับ แล้วก็เจอปลากาดำจะมีโอกาสลั่นแค่ครั้งเดียวเนาะเพราะถ้าลงอีกรอบนี่น้ำขุ่นแน่นอน จะเลือกตัวใหญ่ที่สุด แล้วก็เจอตัวที่เราต้องการแล้วนะครับ นี่ครับ ออกมาจากกอไผ่เดี๋ยวนี้ได้จังหวะนะครับโล่งๆไปจัดเลยนะครับ มันหลบทัน